มามาดิพี่น้อง มาจูน้ำกันนะครับเด้อ นี่ มื้อนี้จุ พร้อมกับเพียผัดผักผัก ผักมี
ผักผักปลอดสารพิษอีกต่างหาก
มี ผักปลอดสารพิษครับผักสะเดาจุนี่มีทุกอย่างนะครับ
บ่มีแต่สาวลาว
บ่มีแต่สาวเล่า นะครับเออเนื้อจุนี่เนื้อ
แต่ว่าสาวเฒ่ามีอยู่
เนื้อจุเนื้อจุ เนื้อจุนี่เนื้อจุ
สาวลาวบ่มีเด้อพี่น้องมีแต่สาวเฒ่า
ครับ โอ้มาลองเบิ่งลองเบิ่ง นี่ครับ มาจูน้ำกันเด้อมาจูน้ำกัน โอ้แซ่บ แซ่บอีหลีแซ่บ อืม จวด จวด ทำ ผักกระเดา อืม แซ่บ มักผักไหนซัดเข้าไปเลยครับ มักผักยัง
หาสาว โอ้แม่ล่ะ <coughs> กินจูสิหาสาวลาวมาตอนนี้เด้อก็ว่าไปได้แม่
จุแซ่บๆอืมคนนั่งข้างๆเนาะกันผู้ใดมีสาวเล่าเอามาตอนให้เด้อ
อืม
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 ปิด